สวัสดีเช้าวันพฤหัสค่ะ พามาดูผักชี ผักที่นานาปลูกไว้นี่ ผักชี ขึ้นงามตระการตาสวยมากเลยค่ะ เห็นไหม ไม่ต้องไปซื้อผักชีกินแล้วเดี๋ยวต่อไปไม่มีร้านก็จะปลูกผักพวกนี้กินเองนะคะ จะให้แฟนทำบ้านผักให้ นี่ผักชีผักชี ลมแรงมากเลยค่ะ อากาศกลางคืนหนาวเย็น ดูสิ ต้นเงาะของนานา สภาพอิดโรยเลยอะเพราะความหนาวเย็นนะคะ อันนี้ต้น <laughs> มะปราง ยังไม่ได้เอาลงดินคงใส่คงจะไม่รอด อากาศเย็นมาก ลมแรง จะให้ดูว่านี่ดอกไม้ที่พ่อหยวนปลูกไว้ ดอกอะไรไม่รู้เขาบอกแต่จำไม่ได้ หอมนะคะ มีกลิ่นหอมมากเลย สวยด้วยหอม ลมแรง ดอกไม้สวยๆ เช้ามาให้ดูของสวยๆ งามๆ ลมแรงมาก เย็นหนาวเนี่ย หนาวลม ไม่ดีเลยลมแรงอย่างนี้ ดูสิ แล้วก็นี่ผักที่นานาเอามาปลูกไว้ในรังโฟม นี่ขึ้นเต็มเลย แต่ลมเย็นมากเขาบอก ลมเย็นเย็น จะลากให้โดนแดดหน่อย นะคะ ทางนี้ไม่ขึ้น ปลูกแทนทางนี้เย็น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 ลมเย็น อันนี้ก็ <laughs> จำเข้ามาแค่นี้แหละแต่ไม่เป็นไร แค่กระถางนั้นก็พอกินแล้ว จะให้เข้าไปดูต้นมะระในบ้านที่ปลูกเอาไว้ ให้ไปดูนะคะ ดอกค่ะ พรึบเลย เป็นมะระพันธุ์ใหญ่ลูกใหญ่อะเขาเรียกว่ามะระจีนอะไม่ใช่มะระขี้นกนะคะ จะให้ดู ต้นบาเรอต้นบาเรอว่าเครื่องดูดฝุ่นยังรกบ้านเลยค่ะ ดูดไม่เสร็จดูว่ารกๆนี่นี่เห็นไหม ดูดิ ดูต้น เป็นพุ่มเป็นพวง แล้วดูดอก ดอกออกเต็มเลยอะแต่ไม่มีแมลงเข้ามาตอม ไม่รู้จะได้กินลูกหรือเปล่าโหระพาก็ดูดิ งามไหม จะน้ำมาลดอีกเขาชอบกินน้ำให้ดูให้ดูให้ดู ดูดิดอกไม้ที่นานาปลูกเห็นไหมเอาหักมาแล้วก็มาทิ่มขึ้น ดูดิโหระพาเขาจะสูงแข่งกับกระถิน ดู เนี่ย ถ้าอยู่บ้านก็จะรดน้ำกันทุกวันเพราะอากาศมันร้อน แต่ไม่ค่อยได้รด2 วันนี่มะกรูดเต็มเลยเพราะไว้สองกระถาง เยอะอย่างเงี้ยให้เพื่อนไปเลยยกกระถางให้ นี่อย่ามาทิ่มใหม่ แยกเขาออกมา สวยไหมคะ นี่ เดี๋ยวจะรดน้ำเขาเหี่ยว ไม่ได้น้ำเลย โอเคนะคะ ให้ดูเล็กๆน้อยๆในบ้านเช้าวันนี้ ลมแรงมาก แล้วก็มากดูสิ ดูต้นไม้ข้างนอก เห็นไหมคะ ลมหนาวเย็นเลยอ่ะ โอ้ย คืนก่อนก็ฝนตกฟ้าร้อง ดูสิ อากาศอะไรเนี่ย ขออย่าให้เป็นพายุเลยเนาะ ให้ลมเย็น ได้เข้าป่าเก็บเห็ดเวลาหน้ามีเห็ดนะคะ เช้ามาดูดอกไม้สวยๆกันเรา ดูของสวยๆงามๆ จะได้สบายตา เดี๋ยวจะไปเอาน้ำมารดเขา เช้ามามีงานค่ะ รดน้ำต้นไม้ในบ้าน เพราะปลูกต้นไม้ไว้รอบบ้านเลย ชอบ เป็นคนชอบต้นไม้นะคะ เช้าวันพฤหัส นาตื่นมาก็จะมาเดินดูต้นไม้ก่อนเพื่อนเลย นี่ห้องในครัว เมื่อวานเอาของมา ยังเอาออกไม่หมด ไปซื้อร้านเพื่อนมา ร้านไทยที่แยบแร่ นี่ต้นกระถิน ดู ต้นกระถิน กระถิน ดูต้นกระถิน พูดผิด นี่ ไม่ได้สูงขนาดนี้นะคะ แต่เอาขาวางให้เขา มีเก้าอี้ให้เขาค่ะ เนี่ยค่ะ ห้องครัวก็มีต้นไม้ เป็นคนชอบต้นไม้ นี่ เห็นไหมคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ กับเช้าวันพฤหัสนะคะ ให้ดูของสวย